น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบ ในสารคดีชุด แปดสิบสี่ กษาปณ์แห่งองค์ราชัน
พระมหามงกุฎประดิษฐานบนพานแว่นฟ้าซึ่งเป็นพระราชสัญลักษณ์ของรัชกาลที่สี่ และพระราชลัญจกรประจำรัชกาลที่เก้าซึ่งประกอบด้วยพระปรมาภิไธย พปร ประดิษฐานเหนือพระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาสน์ภายใต้พระสัปตปฎลเศวตฉัตร สัญลักษณ์ทั้งสองนี้ปรากฏอยู่เคียงคู่กันบนด้านหลังเหรียญกษาปณ์ที่ผลิตขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสถิตในสิริราชสมบัติเป็นสองเท่าของรัชกาลที่สี่หรือสามสิบหกปีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ด้วยยึดถือกันตามโบราณราชประเพณีที่ว่า เมื่อพระมหากษัตริย์ทรงครองสิริราชสมบัติเสมอด้วยสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าในอดีต จะจัดการพระราชพิธีเพื่อบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระมหากษัตริย์ในรัชกาลก่อนเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่สิริราชสมบัติและราชอาณาจักร จึงได้จัดการพระราชพิธีอันเป็นมงคลของแผ่นดินครั้งหนึ่งขึ้นในปีดังกล่าว ในการจัดสร้างเหรียญกระสาบที่ระลึกคราวนั้นได้ผลิตเหรียญกระสาบออกมาสามแบบคือทองคำเงินนิกเกิล ราคา เก้าพันหกร้อย และ สิบ บาท อีกทั้งยังได้ออกแบบให้มีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชปรากฏบนด้านหน้าเหรียญคู่กัน